ชาวลัคนาราศีเมษประจำปี 2568 นะคะ เป็นปีแห่งการมีความสำเร็จสมหวังในด้านผลประโยชน์นะคะ ที่ได้มาจากการคบค้าสมาคม จากคอนเน็คชั่นเพื่อนฝูง มีความโชคดีได้ลาภผลดีๆ เพราะมีคนให้โอกาสนะคะ จะไม่ขาดความช่วยเหลือ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสชีวิตไม่มีทางตันค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษในปี 2568 นะคะ จะมีเรื่องนะคะที่โดดเด่นขึ้นนะคะ แต่ก็จะมีเรื่องบางเรื่องนะคะ ที่ถูกลดทอนพลังความโดดเด่นนั้นน้อยลงจากปีก่อนๆหน้านี้นะคะ เพราะเนื่องจากว่าดาวพฤหัส ราหูและดาวเสาร์นะคะ เขามีการเดินย้ายเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ย้ายราศีนั่นเองทำให้เรื่องบางเรื่องที่เคยดีมาก่อนหน้านี้นะคะ มันก็อาจจะดีไม่เท่าเดิมนะคะ แต่บางเรื่องที่ไม่ได้มีความโดดเด่นนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นในปีนี้นั่นเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะคะ หลายคนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ หากคุณได้ติดตามการคำพยากรณ์นะคะ ทางโหราศาสตร์จากหลายๆสำนักนะคะ ก็คงทราบกันดีนะคะว่าดาวเสาร์เนี่ยนะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เขาเดินโคจรอยู่ในเรือนที่ดีนะคะ มาตั้งแต่ปี 2563 แล้วนะคะ นั่นก็คือโคจรอยู่ในเรือนราศีมังกรนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ เป็นระยะเวลา 2 ปีครึ่งนะคะ เพราะดาวเสาร์เนี่ยโคจรแต่ละราศีใช้เวลา 2 ปีครึ่งนั่นเองนะคะ และพอเดือนมกราคมปี 2566 นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยได้ย้ายออกจากเรือนกัมมะนะคะ ที่เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยเข้ามาสู่ในเรือนลาภะนะคะ ในราศีกุมก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาครอง 2 ราศีนะคะ ตามโหราศาสตร์นิรายนาลาหิลีนั่นเองนะคะ ทีนี้พอดาวเสาร์โคจรอยู่ในเรือนลาภะ ดาวการงานกัมมะโคจรอยู่ในเรือนลาภะนะคะ ก็ให้ความหมายในเรื่องของการที่การงานมีความโชคดีประสบความสำเร็จนะคะ มีความโดดเด่นหยิบจับอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็ดูก้องกังวานมีพลังนะคะ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือดีนะคะ แล้วก็มีผลงานที่โดดเด่นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ บางคนเนี่ยได้ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวจนรวยเปรี้ยงป้างเลยก็ได้นะคะ และดาวเสาร์นี้นะคะ ก็ยังโคจรอยู่ในเรือนลาภะอยู่นั่นเองนะคะ ในช่วงเวลานี้ที่คลิปออกไปนะคะ ดาวเสาร์ก็ยังโคจรอยู่ในเรือนลาภะนะคะ นั่นหมายความว่าดาวเสาร์เนี่ยยังให้ผลให้คุณในเรื่องการงานของคุณอยู่นะคะ เพราะว่าเขาทรงคุณมาตรฐานเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งแห่งความมั่นคงหนักแน่นอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นในเรื่องการงานของคุณเนี่ยแน่นอนว่าใน 5 ปีที่ปิมบอกไปนะคะ จะต้องมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งโรจน์นะคะ มีโอกาสดีๆในเรื่องการงานเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น เป็นไปตามพื้นดวงวาสนาเดิมของคุณด้วยนะคะ ว่าพื้นดวงของคุณเนี่ยมีรูปดวงแบบไหนนะคะ ดาวการงานเนี่ยมีลักษณะแบบไหนนะคะ ดาวโคจรปัจจุบันในตอนนี้นะคะเขาก็จะให้ผลบุญไปตามวาสนาตามแรงบุญของคุณนั่นเองนะคะ เพราะหลายๆคนนะเขาก็อาจจะค้านได้นะคะว่า ฉันเป็นคนลัคนาราศีเมษแต่ว่าดวงการงานของฉันก็ไม่ได้ขึ้นโดดเด่นตามคำทำนายตามคำพยากรณ์เลยนะคะบิมจะบอกว่ามันก็เป็นไปตามพื้นดวงชะตาเดิมของเรานะคะ 70% นะคะ ประมาณ 60-70% นะคะ แต่มันก็อยู่ที่กรรมปัจจุบันของเราด้วยนั่นก็คือการกระทำของเราด้วยนะคะ อีก 3-40% นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณบอกว่าคุณการงานไม่ได้ดีอย่างที่บอกเลยนะคะ หรือแบบทำไมผ่านมาหลายปีแล้วนะคะ หลายๆสำนักหลายๆนักโหราศาสตร์เนี่ยนะคะ หลายๆช่องเนี่ยเขาก็บอกว่าหุยคนลัคนาราศีเมษดวงการงานดีขึ้นพุ่งแรง แต่ทำไมคุณยังไม่ดีระดับนั้นนะคะ ก็ขอให้ได้ทราบไว้เลยนะคะ ว่าเป็นไปตามพื้นดวงด้วย แล้วก็เป็นไปตามกรรมปัจจุบันของคุณนะคะ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่โอกาสจะเข้าถึงได้นะคะ หมายความว่าคุณก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ตัวเองสามารถเข้าไปเอื้อมไขว่คว้าโอกาสดีๆได้นะคะ ความสามารถไม่พร้อมนะคะ ไม่พร้อมด้านศักยภาพ ไม่พร้อมเรื่องแบบอื่นๆ เวลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็จะทำให้ไม่ได้รับโอกาสดีๆตามดาวที่โคจรปัจจุบันให้นั่นเอง และหลังจากนี้ไปนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ปิมบอกไว้เลยว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาค่ะ การที่ดาวเสาร์นะคะโคจรอยู่ในเรือนที่ดีได้ตำแหน่งที่ดีแบบนี้นะคะ เป็นระยะเวลาเกือบ 5 ปีติดเนี่ยนะคะ มันจะหมดโอกาสนั้นแล้วนะคะ จะถูกลดทอนพลังงานความโดดเด่นในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษแล้วนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะกำลังจะย้ายออกจากเรือนลาภะนะคะ เข้าไปสู่ในเรือนวินาศ ตกกระจายคำว่าวินาศใช่ไหมคะเพราะว่าความหมายวินาศทางภาษาไทยทุกคนก็คงจะ คิดว่ามันอยู่ในจุดที่มันแบบหายนะไม่ดีหรือแบบมันอยู่ในเกณฑ์ที่มันดูแบบ คำมันน่ากลัวใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ความหมายน่ากลัวขนาดนั้นแต่ถามว่ามันอยู่ในเรือนเสียไหมมันอยู่ในเรือนเสียมันไม่ได้อยู่ในเรือนดีแบบปีที่แล้วหรือปีนี้นะคะที่อยู่ในเรือนลาภะแบบที่ปิมได้บอกไปนะคะโดยดาวเสาร์นี้นะคะจะย้ายออกจากเรือนลาภะไปสู่ในเรือนวินาศนะคะในวันที่ 29 มีนาคมปี 2568 นะคะตามปฏิทินโหราศาสตร์นิรายนะลาหิลีนะคะปิมต้องบอกกำกับไว้เลยนะคะเพราะว่าปฏิทินโหราศาสตร์นิรายนะลาหิลีนะคะจะมีการโคจรเคลื่อนดาวนะคะดาวโคจรเนี่ยมันจะเคลื่อนออกย้ายเข้าเนี่ยไม่ตรงกันนะคะกับปฏิทินโหราศาสตร์แบบสุริยญาตนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะดูหลายๆช่องเนาะดูช่อง อาจารย์ท่านอื่นนะคะแล้วก็มาดูช่องปริมแล้วก็อาจจะแบบเอ๊ะทำไมดาวมันเคลื่อนไม่เหมือนกันปริมก็อยากจะอธิบายตรงนี้เลยนะคะว่าปฏิทินเนี่ยมันไม่ตรงกันนะคะและหลังจากที่ดาวเสาร์นะคะได้ย้ายออกไปอยู่ในเรือนวินาศแล้วนะคะมันจะให้ความหมายอะไรบ้างนะคะในปีหน้าในเรื่องการงานนะคะเพราะว่าพอดาวเสาร์ไม่ได้อยู่ในเรือนที่ดีไปอยู่ในเรือนวินาศเป็นเรือนที่เสียนะคะมันก็จะให้ผลในเรื่องของหน้าที่การงานไม่โดดเด่นเท่าเดิมนะคะก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำมากได้มากนะคะทำน้อยก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ปีหน้านี้นะคะพอดาวเสาร์เข้าไปสู่ในเรือนวินาศแล้วนะคะคุณอาจจะต้องมีความทรหดอดทนมีความพยายามทุ่มเทในการทำงานมากขึ้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะได้ประมาณเดียวกันหรือน้อยกว่าจากที่เคยได้ใน 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะเพราะว่าพอดาวเข้าไปอยู่ในเรือนเสียนะคะผลงานคุณจะไม่ค่อยโดดเด่นนะคะจะไม่ได้อยู่ในจุดที่มีความรุ่งโรจน์ในเรื่องการงานมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องการงานกราฟเรื่องการงานอยู่ในจุดที่เริ่มลงแล้วนะคะเพราะว่ามันพีคสุดมาแล้วในปี 2563 จนถึงปี 2568 กลางต้นปีก็คือมีนานะคะก็คือเหลืออีก 3 เดือนเท่านั้นที่คุณจะสามารถนะคะทำให้เรื่องการงานของคุณเนี่ย ได้รับอะไรที่มันหวือหวามากขึ้นใน 3 เดือนแรกของปีนั่นเองนะคะพอหลังจากเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะคะกราฟที่มันเคยพีคอ่ะมันก็ต้องน้อยลงนะคะมันไม่มีอะไรนะคะที่แน่นอนไม่มีอะไรที่คงทนอยู่แล้วชีวิตนะคะสัจธรรมของชีวิตอะไรที่เคยพุ่งสูงได้อะไรที่เคยดีโดดเด่นได้มันก็ต้องมีวันที่น้อยลงนะคะหรือว่ามีวันที่มันตกต่ำลงอยู่แล้วนะคะแต่ปริมไม่ได้หมายความว่าเรื่องการงานของคุณจะตกต่ำลงนะปริมหมายความว่ามันอาจจะมีความไม่โดดเด่นนะคะมันอาจจะต้องมีความพยายามมากขึ้นมันอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่การงานเจริญก้าวหน้าเห็นแบบแสงสว่างเห็นแบบความการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเห็นผลงานโดดเด่นแบบนั้นอีกแล้วบางคนนะคะอาจจะถูกลดทอนตำแหน่งหน้าที่การงานลงก็ได้อาจจะถูกลดทอนบทบาทหน้าที่สำคัญนะคะในบริษัทในที่ทำงานให้น้อยลงก็ได้นะคะฟังแบบนี้แล้วทุกคนอาจจะใจแป้วได้นะคะแต่ปริมอยากจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงย่อมดีเสมอนะคะเปลี่ยนแปลงเพื่อเจอสิ่งที่ดีกว่านั่นเองนะคะเช่นเดียวกันนะคะในปี 2568 นะคะแม้ว่าเรื่องการงานจะไม่โดดเด่นนะคะแต่เรื่องอื่นโดดเด่นค่ะนั่นก็คือในเรื่องของ การคบค้าสมาคมนะคะการมีเพื่อนฝูง connection หน้าตาใหม่ๆเข้ามามีคนรู้จักใหม่ๆเข้ามานะคะจะมีโอกาสได้ลาภผลได้ผลประโยชน์นะมีความสมหวังในเรื่องการคบหาสมาคมกับคนใหม่ๆนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนหน้าเก่าก็ได้นะคะแต่ว่าเขาเข้ามาให้ลาภให้ผลให้ลู่ทางนะคะหรือว่าดีลงานอะไรแล้วเนี่ยมันคล่องขึ้นมันทำให้คุณได้รับความช่วยเหลือนะคะจากการ จาก connection เพื่อนฝูงจากการคบค้าสมาคมค่ะเพราะก่อนหน้านี้ปิมต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยโดดเด่นในเรื่องการงานมากปิมต้องขออิงไปประมาณ4ปีก่อนนะคะที่ดาวการงานของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเขาอยู่ในจุดที่ peak มากๆนะคะหยิบจับอะไรก็โชคดีโดดเด่นประสบความสำเร็จนะคะพอมันอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยนะคะมันจะเริ่มมองหาอะไรอย่างอื่นแล้วนะคะเพราะว่าธงที่คุณปักไว้เนี่ยมันสำเร็จแล้วมันแบบ complete แล้วใช่ไหมคือหน้าที่การงานของคุณอะได้ในจุดที่ตำแหน่งเพิ่มขึ้นยศเลื่อนขึ้นแล้วนะคะธุรกิจการงานดีแล้วประสบความสำเร็จแล้วเปิดร้านค้าอะไรก็ดีแล้วนะคะธงของคุณเนี่ยคนเราเนี่ยมันจะต้องมีธงอื่นต่อนะคะเช่นเดียวกันปีนี้นะคะคุณประสบความสำเร็จถึงยอดเขาหนึ่งแล้วนะคะ คุณจะต้องไปปักธงจุดอื่นแล้วนะคะคุณจะมีเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะและถ้าชีวิตคุณอยู่ที่เดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงคุณจะไม่มองเห็นอะไรใหม่ๆนะคะการที่คุณได้คบค้าสมาคมมีเพื่อนหน้าใหม่เข้ามานะคะหรือว่ามี connection ใหม่ๆเข้ามาเพราะว่าคุณได้ประสบความสำเร็จไปแล้วการที่เราประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาดีลงานคุยงานหรือว่าติดต่อเจรจาสื่อสารกับคุณอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องการดีลกับคุณต้องการผูกสัมพันธ์กับคุณในเรื่องของธุรกิจการงานอยู่แล้วนะคะเป็นไปโดยธรรมชาติอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยในปีนี้นะคะปี 2568 เนี่ย มันเหมือนเป็นจุดที่เป็นสะพานเชื่อมมาอีกขั้นหนึ่งพอคุณสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานในปีก่อนๆนะคะมันจะมีเรื่องของ connection เพื่อนฝูงเข้ามานะคะเพราะว่าทุกคนต้องใฝ่หาความสำเร็จความสะดวกสบายใช่ไหมทุกคนเนี่ยเขาติดต่อประสานงานกันเพื่ออะไรเพื่อความสำเร็จเพื่อโอกาสนะคะดังนั้นพอคุณมีโอกาสที่ดีสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานนะคะคนใหม่ๆเขาก็อยากจะเข้ามาพึ่งพาคุณหรือ ต่างคนต่างพึ่งพากันนะคะเป็นความสัมพันธ์แบบวินวินทั้งคู่นะคะคุณได้จุดนี้เขาได้จุดนั้นนะคะและการคบหาสมาคมนะคะกับคนในแวดวงสังคมเดียวกันนะคะหรือว่าสังคมใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้คุณได้มองเห็นอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะคะเรียนรู้ชีวิตบ้านครอบครัวนั้นเรียนรู้เพื่อนนักธุรกิจคนนี้เขาทำแบบนี้สำเร็จด้านนี้เขาทำแบบนี้แล้วไปไกลแบบนี้ช่องทาง ขายสินค้าต่างประเทศต้องไปทางนั้นคือคุณจะได้มองเห็นอะไรที่หลากหลายมากขึ้นไม่ย่ำอยู่กับที่เพราะมองจากชีวิตคนอื่นเรียนรู้จากชีวิตคนอื่นนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะในปีนี้นะคะทำให้คุณเนี่ยได้เจอเป้าหมายใหม่ๆเพราะการคบหาสมาคมกับคนใหม่ๆนั่นเองค่ะ อิงตามหลักโหราศาสตร์นะคะว่าทำไมปีนี้ถึงเป็นปีที่คุณจะโชคดีหรือได้ลาภผล ประโยชน์อะไรจากการคบค้าสมาคมนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า2ดาวนี้นะคะ ที่ปริมมาขมวดยำความหมายรวมกันแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามีดาวพฤหัสนะคะ ที่โคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระตอนนี้เวลานี้นะคะ เขากำลังจะย้ายออกนะคะ เข้าไปสู่ในเรือนสหัชชะนะคะ กระดุมพระแปลว่าการเงินนะคะ สหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงนะคะ connection สังคมนะคะ โดยดาวพฤหัสนี้นะคะ จะย้ายเข้ามาสู่ในเรือนสหัชชะที่แปลว่า connection เพื่อนฝูงนะคะ ในวันที่ 14 พฤษภาคมปี 2568 นั่นเองค่ะ และประกอบกับดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ นั่นก็คือราหูค่ะ ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในเรือนวินาศอยู่ในราศีมีนนะคะกำลังจะย้ายออกเช่นกันนะคะ ในวันที่ 18 พฤษภาคมปี 2568 นะคะ ดาวพฤหัสย้ายวันที่ 14 พฤษภาใช่ไหมคะ ดาวราหูย้ายวันที่ 18 พฤษภาห่างกันแค่ 4 วันเท่านั้นนะคะ เมื่อดาวราหูนะคะที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในเรือนลาภะเองแบบนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแบบนี้นะคะ ลาภะแปลว่าความสำเร็จ แปลว่าความช่วยเหลือผลประโยชน์นะคะ หรือว่าคนส่งเสริม แปลว่าลาภผลนะคะ แปลว่าความโชคดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอดาวลาภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะเองแบบนี้สำหรับคนลัคนาราศีเมษ 18 ปี 1 รอบแบบนี้นะคะ ดังนั้นในปี 2568 เนี่ยชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะมีความโชคดีจากการที่ได้ลาภผลนะคะ จากการคบค้าสมาคมนะคะ จากเพื่อนฝูงจาก connection นะคะ จากแบบคนรอบข้างคนรู้จักนะคะ หรืออาจจะมีเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาคอยชี้ช่องทางนะคะทำมาหากินลู่ทาง สอนวิชาความรู้สอนเคล็ดลับนะคะ ชี้ช่องทางให้ไปทำแบบนู้นแล้วจะได้ปลดล็อกจุดนี้แล้วจะได้ลาภผลจุดนั้นนะคะ มันจะมีโอกาสมากมายนะคะ ที่จะทำให้คุณไขว่คว้านะคะ กอบโกยได้อย่างแน่นอนค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ฟังแบบนี้แล้วก็คงจะชื่นอกชื่นใจไปตามๆกันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เปิดคลิปมาปิมอาจจะพูดในเรื่องของดาวการงานมันถูกลดทอนความดีเด่นลงนะคะ แต่ว่าจะมีเรื่องที่ดีเพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือเรื่องการคบค้าสมาคมคนช่วยเหลือนะคะ แต่มันก็อยู่ในเงื่อนไขที่ว่าคุณจะต้องมีการเข้าหาคนมากขึ้นนะคะ คบหาสมาคมนะคะ หรือว่ารวมกลุ่มรวมตัวกับคนอื่นมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นบันไดนะคะทำให้คุณเพิ่มพูนลาภผลผลประโยชน์นะคะ หรือว่าเก็บเกี่ยวโอกาสสิ่งที่ดีงาม ความเจริญก้าวหน้าของชีวิตไว้นะคะ หรือการคบหาสมาคมแวดวงสังคมนะคะ ในกลุ่มที่คุณทำงานนะคะทำให้คุณเนี่ยประคับประคองธุรกิจการงานนะคะ หรือว่าประคับประคองหน้าที่การงานของคุณน่ะให้อยู่ในจุดที่ไม่ได้ น้อยถอยต่ำลงนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอดาวการงานมันอยู่ในจุดที่ไม่ได้ดีเท่าหลายๆปีที่ผ่านมาแต่คุณมีจุดอื่นที่เข้ามาช่วยเสริมช่วยดันได้นะคะดังนั้นเนี่ยขอให้สบายใจไว้เลยนะคะว่าแม้ว่าดาวการงานจะไม่ได้อยู่ในจุดที่โดดเด่นนะคะแต่คุณยังมีเพื่อนยังมีคนรอบข้างนะคะยังมีความโชคดีมี โอกาสดีๆนะคะเพราะว่าลาภะเนี่ยแปลว่าโอกาสด้วยนะคะคุณยังมีโอกาสดีๆที่จะได้นะคะที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในเป้าหมายอื่นๆถัดไปได้อีกค่ะชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องการเงินนะคะบอกเลยว่าจะต้องระมัดระวังนะคะในช่วง ครึ่งปีแรกนะคะของปี 2568 ให้ดีค่ะ อย่าเอาเงินไปลงทุนอะไรที่ตัวเองไม่มีความรู้หรือว่าไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถตัวเองเป็นหลักนะคะหรือเอาเงินไปลงกับเพื่อนแล้วเพื่อนต้องคอยดูกิจการนะคะแล้วตัวเองต้องทำงานประจำแบบนี้แล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องราวในธุรกิจที่ร่วมหุ้นกับเพื่อนด้วยแบบนี้นะคะเสี่ยงมากๆนะคะอย่าเอาเงินให้ใครยืมนะคะอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครนะคะระวังการถูกหลอกถูกโกงเรื่องการเงินถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องการเงินนะคะมากๆในช่วงครึ่งปีแรกนะคะปิมจะเน้นย้ำในเรื่องนี้มากๆเลยนะคะในเรื่องการถูกหลอกถูกโกงในเรื่องการเงินนะคะอย่าไว้ใจคนรอบข้างเรื่องการเงินนะคะไม่เข้าใครออกใครคบกันมา5ปี10ปีนะคะก็เลิกคบกันได้เพราะเรื่องการเงินนะคะและปีหน้านะคะคุณมีเกณฑ์มากๆเลยนะคะที่จะสูญเสียเงินแบบไม่ควรเสียนะคะหรือว่า อาจจะใช้เงินก็ได้นะอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ถูกหลอกถูกโกงในเรื่องการเงินก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะเป็นในกรณีที่มันมีภาระค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะนะคะต้องใช้เงินจุดนู้นจุดนี้มีแบบต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องอย่างอื่นเข้ามาเพิ่มเติมก็เลยต้องมีการใช้จ่ายเงินนะคะในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของบุตรหลานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะในช่วงครึ่งปีแรกนะคะที่ปิมบอกไปว่าต้องให้ระมัดระวังมากๆเพราะว่าดาวการเงินของคุณนะคะ นั่นก็คือดาวศุกร์เนี่ยนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศในเรือนราศีมีนแม้ว่าจะได้ทรงคุณมาตรฐานโดดเด่นมากนั่นก็คือตำแหน่งอุดนะคะ แต่มันไปเจอกันกับดาวราหูนะคะราหูค้นทรัพย์อยู่ในเรือนวินาศจะเสียหายขนาดไหนนะคะ คือมีเกณฑ์ที่ถูกหลอกถูกโกงเรื่องการเงินแน่นอนนะคะหรืออาจจะไม่ได้ ถูกหลอกก็ได้นะคะแต่ว่าถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะหรือว่าแบบอาจจะเป็นตัวคุณเองที่ยอมนะคะเพราะว่ามันถูกสถานการณ์บีบบังคับนะเพราะว่าคุณมีมากกว่าเขาแล้วเขามีน้อยกว่านะคะแล้วคุณก็เห็นใจเขาแล้วก็หรือว่ารักเขานะคะ คุณจะยอมให้เขาเพราะความรักความเชื่อใจนะความเสน่หาอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะประกอบกับนะคะคุณมีมฤตยูนะคะที่เป็นดาวอาเพศอยู่ในเรือนการเงินด้วยนะคะดาวมฤตยูโคจรแต่ละราศีนะคะใช้เวลา7ปีเขาโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินของคุณเมื่อวันที่1มิถุนายนปี 2567 ก็คือปีนี้นั่นเองนะคะณวันนี้ที่ปริมอัดคลิปคือเดือนธันวานะคะดังนั้นปีนี้นะคะ ดาวมฤตยูเพิ่งย้ายเข้ามานะคะทำให้เรื่องการเงินของคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่หาเงินเข้ามาเท่าไหร่นะคะเหมือนกระเป๋าเงินรั่วตลอดเวลามีโอกาสที่จะต้องไป จ่ายค่านู่นค่านี่จุบจิบเหมือนคุณจะหาเงินได้เยอะนะคะเพราะว่ามีดาวพฤหัสเป็นดาวบุญกุศลเป็นดาวมีความโอกาสดีอะอยู่ในเรือนการเงินของคุณนะคะดาวพฤหัสจะอยู่ถึงวันที่14พฤษภาคมปีหน้านะคะ ดังนั้นการที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนการเงินของคุณในระยะเวลานี้นะคะจนถึง พฤษภาปีหน้าเนี้ยการเงินของคุณควรจะอยู่ในจุดที่ดีมีลู่ทางดีๆนะคะมีโอกาสดีๆในเรื่องการหาเงินนะคะมีช่องทางการหาเงินพิเศษพิเศษแปลกๆเข้ามาที่ทำให้คุณได้แบบ มีสถานะทางการเงินที่ดีขึ้นนะคะแต่ด้วยความที่ดาวพฤหัสไม่ได้อยู่ตัวเดียวนะคะมันจับมือร่วมกันกับดาวมฤตยูนะคะการที่ดาวมฤตยูโคจรอยู่ในเรือนการเงินของคุณแบบนี้นะคะมันจะทำให้การเงินของคุณมันผันผวนสูงนะคะเพราะว่าดาวมฤตยูเป็นดาวเจ้าเรือนอาเพศนะคะเป็นดาวที่ทำให้คุณเนี่ยเหมือนกระเป๋าเงินรั่วนะคะ ที่มันมีรายจ่ายจุบจิบนะคะเดี๋ยวอันนู้นเสียอันนี้พังนะคะหรือมันทำให้แบบเรื่องการเงินของคุณเก็บเงินไม่ได้เลยนะคะและจะเป็นลักษณะแบบนี้ยาวไปถึง7ปีนะคะดังนั้นคุณจะต้องบริหารการเงินของคุณให้ดีนะคะแต่มฤตยูก็ไม่ได้ให้ผลเสียอย่างเดียวเขาก็ให้ผลดีด้วยนะคะดาวมฤตยูอีกในหนึ่งที่ให้ความหมายที่ดีนั่นก็คือ เป็นดาวแห่งการปฏิวัติปฏิรูปนะคะหากคุณมีการเงินที่แบบเสียมากๆนะคะแต่พอดาวมฤตยูย้ายเข้ามานะคะมันจะทำให้คุณเนี่ย มีความกระเตื้องนะคะมีหัวคิดทันสมัยมีกลยุทธ์ในเรื่องการหาเงินที่เปลี่ยนไปนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องการหาเงินได้เยอะแต่ก็จ่ายเงินเยอะเหมือนกันนะคะ และมฤตยูนี้นะคะยังให้ความหมายในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะโซเชียลมีเดียออนไลน์นะคะในเรื่องของดิจิทัลนะคะคุณสามารถที่จะทำธุรกิจอะไรที่หาเงินในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ปริมบอกไปได้เลยเมื่อกี้นะคะเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะหรือว่าในเรื่องของนวัตกรรมอะไรที่มันแปลกแหวกแนวสมัยใหม่ล้ำยุคนะคะจะให้ผลดีในเรื่องการหาเงินของคุณมากๆค่ะดังนั้นนะคะอย่ากลัวมฤตยูนะคะมฤตยูยิ่งคิดแปลกแหวกแนวนะคะการเงินของคุณก็ยิ่งจะพัฒนาได้มากขึ้นเท่านั้นคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยใน7ปีนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถามว่าหาเงินมาได้เยอะจริงแต่มันก็มีรายจ่ายเยอะเหมือนกันนะคะมันเหมือนหาง่ายจ่ายคล่องนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลในปีหน้านี้ปี 2568 นะคะ ที่ต้องระวังที่สุดเลยนะคะ ก็คือครึ่งปีแรก เดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ และหลังจากนั้นนะคะก็คือหลังจากมิถุนายนเป็นต้นไปจนถึงธันวาคมนะคะ ปริมบอกเลยว่าการเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ จะกลับมาดีนะคะ เงินไหลมาคล่องตัวนะคะ หาเงินได้ดีสามารถเก็บเงินได้มากขึ้นนะคะ ไม่ได้มีรายจ่ายหนักๆจุกๆ เท่าครึ่งปีแรกอีกแล้วค่ะ มาต่อกันที่เรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ หากคุณเป็นชาวลัคนาราศีเมษที่มีสุขภาพเจ็บออดๆอดแอดนะคะ หรือมีโรคประจำตัวนะคะ บอกเลยว่าปีนี้อย่าขาดยานะคะ อย่าหยุดกินยาเองนะคะทำตามที่หมอสั่ง อย่าหยุดไปหาหมอนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองหายแล้วก็เลยหยุดยาเองแบบนี้นะคะ เสี่ยงอันตรายมากๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนเมษายนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ และอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ จนถึงเดือนพฤศจิกายน นะคะ ปริมบอกเลยว่าเกือบตลอดทั้งปีแล้วกันนะคะ เป็นช่วงที่เสี่ยงอันตรายมากๆนะ เนื่องจากว่าดาวอังคารนะคะ นั่นก็คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเขามีการเดินยึกยักเดินถอยหลังนะคะ แล้วก็ เดินเข้าไปสู่ในจุดที่จะมีดาวบาปประเคราะห์เล็งได้นะคะ นั่นก็คือดาวเสาร์อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งจะให้ผลร้ายผลเสียมากต่อสุขภาพนะคะ และในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยไม่ใช่เพียงแค่สุขภาพอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ระวังการขับรถขับลานะคะ ระวังความประมาทนะคะ ระวังการโดนของมีคม นะคะ ทิ่มนะคะ หรือว่าการโดนอะไรที่ตกลงมาใส่นะคะ แบบแรงๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องการขับรถขับลานะคะ คือมันจะมีอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดอะไรอุบัติเหตุกระทันหันไม่ทันตั้งตัวแบบนี้นะคะ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ตลอดทั้งปีเลยสำหรับคนลัคนาราศีเมษค่ะ มาต่อกันที่เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ อย่าพึ่งหลงรักใครง่ายๆ อย่าให้ใจใครไหว อย่าลงทุนกับความสัมพันธ์ที่เยอะมากจนเกินไปนะคะ เพราะเนื่องจากว่าต้นปีหน้านะคะ ตั้งแต่มกราคมนะจนถึงพฤษภาคมเลยนะคะ ดาวความรักของคุณนั่นก็คือดาวศุกร์นะคะ จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศนะคะ ร่วมกันกับดาวราหูนะคะ ดาวคู่นี้มันเป็นดาวคู่ของความหลงไหลนะคะ มันจะทำให้คุณ หลงหัวปักหัวปั๊มนะคะ แล้วมันทำให้บางทีถูกหลอกถูกโกงนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกโกงเป็นตัวเงินนะคะ หรือผลประโยชน์นะคะ แต่มันอาจจะเป็นลักษณะที่เขามีลูกมีเมีย มีสามีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็มาหลอกให้คุณรักนะคะ ให้เชื่อใจนะ แล้วก็ให้คุณทำอะไรดีๆให้เขานะคะ หรือ อยากจะมีลูกกับคุณแล้วแต่ไม่รับผิดชอบอะไรแบบนี้นะคะ คือมันจะทำให้คุณกลายเป็นมือที่3โดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นกิ๊กแบบลับๆ เป็นแฟนแบบลับๆ แล้วมารู้ทีหลังว่าเขามีคนก่อนหน้านี้ของเขาไว้อยู่แล้วอย่างนี้นะคะ จะทำให้คุณเจ็บใจเสียใจ เสียร่างกายแล้วก็ยังเสียใจด้วยนะคะ แบบนี้ต้องระวังมากๆค่ะ แต่พอกลางปีจนถึงปลายปีนะคะ ดาวความรักอยู่ในจุดในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะคะ สามารถมีความรักที่สดใสนะคะ มีโอกาสดีๆนะคะ ได้เจอคนดีๆเข้ามาได้ค่ะ แต่ยังไงแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามดวงรายเดือนอีกทีนึงนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนมีสามีภรรยาอยู่แล้วนะคะ ระวังการเผลอใจกับคนอื่นนะคะ การอยากครอบครองคนอื่นนะคะ เพื่อนร่วมงานเห็นสาวนะคะ หรือว่าเห็นผู้ชายในที่ร่วมงานกันนะคะ แล้วก็เผลอไผลมีใจไปให้เขาโดยที่ไม่รู้ตัวระวังนะคะ คิดว่าตัวเองเป็นเสือนะคะ ไปตะปบเหยื่อที่ไหนได้สุดท้ายแล้วเนี่ยเขามาเฉลยว่าคุณอาจจะเป็นเหยื่อให้เขาตะปบก็ได้นะคะ ระวังการที่ไปทุ่มเทหลงไหลเขามากไปและเผลอปล่อยมือนะคะ คนของตนเองก็คือไม่ได้สนใจแฟนสนใจคู่ครองของตนเองมากนักนะคะ เพราะมัวเอาเวลาเอาใจเนี่ยไปสนใจคนอื่น คนที่คุณชอบแอบชอบแบบนี้นะคะ จะทำให้มีปัญหามีเรื่องใหญ่นะคะ ที่แดงขึ้นมาได้นะคะ ถ้าพูดให้ตรงตัวง่ายๆเลยไม่ต้องแปลนะคะ คนลัคนาราศีเมษนะคะ มีเกณฑ์ที่จะนอกลู่นอกทางนะคะ หรือว่ามีใจให้คนอื่นไปคบกับคนอื่นนะคะ สาวคนอื่น ผู้ชายคนอื่นแบบลับๆ กินกันแบบลับๆนะคะ หรือแบบเป็นกิ๊กลับๆอะไรแบบนี้ต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะมันอาจจะเกิดเรื่องแดงขึ้นมาเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะ อย่าหน้ามืดตามัวไปกับแรงปรารถนาชั่วคราวนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้คุณเสียใจชั่วนิรันดร์ก็ได้ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำพยากรณ์ดวงประจำปี 2568 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ปิมด้วยนะคะ กด subscribe ช่องของปิมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สอบถามปิมได้เลยนะคะ อะไรที่ปิมอาจจะพูดไม่ครบรอบด้านหรือว่าสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ปิมจะมาตอบด้วยตนเองเลยนะคะ และก็อย่าลืมส่งหัวใจให้ปิมนะคะ เป็นกำลังใจให้ปิมทำคลิปนะคะ ไม่ค่อยขยันเลย <laughs> หัวเราะ <laughs> ปิมรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์แอดมาได้เลยนะคะ ทางช่องบ้านเขียวนะคะ ก็คือแอดนะคะ ตัว A แอดนะคะ แล้วก็ PRIM ปิม underscore อวตารค่ะ เดี๋ยวปิมจะขึ้นให้ตรงนี้ไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ปิมดูคลิปจนจบด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ